สักหน่อยดีกว่า โอ้ยไม่ได้ผล เอางี้เราถือมีดวิ่งเข้าไปฟันดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ๊ยตายแล้วตัวเบ้อเริ่มเลย เฮ้ย ผีโผล่ทุกคน หนีขึ้นที่สูงเลยค่ะ ถ้าเจอเสียงนี้นะคะ ระวังให้ดีเลยค่ะ โอ้ยตายแล้วเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วไหมล่ะ คือเมื่อเกิดปรากฏการณ์ผีโผล่ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องรีบหาขึ้นที่สูงนะคะ เพราะว่าผีจะทำการสปอนทั่วเมืองค่ะ แล้วก็จะวิ่งมาที่เรานะคะ เป็นจุดมุ่งหมายเดียวค่ะ ต้องลงแล้วล่ะ ไม่งั้นเขาก็อยู่ใต้ไง ลงแล้วกัน รอให้เขาออกมาละ โอ้ยแล้วพี่อ้วน พี่อ้วนกับป้าอ้วนสองคน ว้าว ป้าไอ้ อ่าหมดแล้ว โชคดีค่ะที่ เอ้า เดี๋ยวยังเหลืออีกตัว หน่อย โอเค ผิวผอม ผีผอม ฮัลโหล ผิวอะไรเรา มาจากไหนเนี่ย หืม เสียงมอเตอร์ไซค์ อะไรอ่ะ ใครมาป่วนอีกเนี่ย เอ้า เอ้า เพื่อนเรา เพื่อนเรา มีอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เอาอะไรมา เดี๋ยว ไม่หวา <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เปิดไปดูสักหน่อย เป็นไรมั้ง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เออ ขับไปแล้ว ขับไปเลยนะ เหมือนจะได้ยินเสียงผี อ้าว นั่นไง โอ้โห มาหวงครัวถึงที่ ทุบประตูแล้วจ้า อ่ะ เดี๋ยววิ่งออกไปเคลียร์ก่อน เพราะว่าเราอ่ะยังพอมีเวลาอยู่ อุ๊ย โอ๊ย ตายแล้ว โอ้ ผีเร็วกว่าเรา ผีก็มา อุ๊ย หมาก็มา เดี๋ยวหลบก่อน หลบก่อน หลบก่อน เดี๋ยว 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 เราไล่เคลียร์ทีละตัวได้ค่ะ ตราบใดที่เราไม่ใช้ปืนนะคะ
โกดังสุดท้ายคนยัง
อ้าว
กรีดแล้ว
ผีกรี๊ด ผีกรี๊ด
มันกรี๊ดเพราะฉันแหละขอโทษ
กรีดแล้ววิ่งเลยอย่า
เออ วิ่งออก วิ่งออก
วิ่งออกแป๊บ
ขออนุญาตนะ
ฟันไม่โดน
พี่เบลล่า ข้างหลัง ๆ
เฮ้ยเฮ้ยร้อนสลบ
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
อ้าว
ไอ้
อือฮึ
มีคนเป็นลม
ไอ้เหี้ยกูร้อน
มีคน heat stroke
ไอ้เหี้ย
มีคนที่สนอง
พลิกเออ
มีคนเป็นลมหมอมีคนเป็นลมอ้าวหมอเป็นลมนี่หว่า
เออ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 กลิ้งโอ้ยกลิ้ง
หมอเป็นลม
หมอเป็นลม
ไปดูหมอก่อน
เออ
ทำไมลงไปข้างล่างล่ะเป็นลม
นี่
มีคนเป็น
ทำไมเป็น
โอ๊
ลม
ยไม่ได้เรื่อง
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
หัวเป็นลม
นะ
ไอ้เหี้ย
ทำยังไงอะต้องเสิร์ชเหรอ
ถอดชุดให้หมดเลยถอดชุดให้หมดเลยด่วนๆ
ถอดไม่ได้กดถอดไม่ได้ถอด
ทุกอย่าง
Open
ไม่ได้
ถ้ากด
อ่ะ
เปิดเลย
Open ได้นี่ไง โป๊ะ อ้าวโป๊ะ
เปิด เปิดเลย
โป๊แล้ว
เหลือแต่หำ
เออโป๊เลยโป๊
หันหน้านี้ก่อน
ไอ้บ้าเอ้
เหลือแต่หำ
ย
<chuckles>
ไอ้บ้าเอ้
เรียบร้อยร้อนจ้ะถอดเสื้อผ้าซะ
ย
เฮ้ย ถอดเสื้อดิ โอ้โฮ ใส่ โอ้โฮ จะใส่ชุดอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้โฮเนี่ยเสื้อแขนยาวเนี่ย
เอ้ยแล้วขอ เดี๋ยวนะกระเป๋าไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่ ๆ
เดินออกมาเลยมา
ไปหมด
หุ่นอยู่ข้างหน้านะ
เสื้อแขน เสื้อแขนยาวเนี่ย เสื้อ เสื้อ เสื้อฟ้าเนี่ยใส่ทำไมเออ
เห็นแล้ว
ดูใส่ชุดดิ เป็นอะไรเนี่ย โอ๊ย ปืนอยู่ข้างบนปืนอยู่นี่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวกูไป
ช็อกโกแลตอยู่กับกินยังอ่ะ
ไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวไปเอาให้ อยู่แถวรถ
ไว้
ไม้ซ่า
โอ้โหลนยิงเราอยู่ยิง แกน้ำตาลใส่เรา
นี่ ๆ ๆ ผมเอานี่มาให้เนี่ย
เอาเดี๋ยว <laughs> อยู่ล่อมาทางนี้สิ
อ้าวอุ๊ย
โอ้โห
โอ้ยตายแล้ว
โอ้โฮตาตาแดง
แกตามมา
โอ๊ย ตาแดงเรียบร้อยโดน
โดนโดนตาแดง
โดนแก๊สน้ำตา
แกน้ำตาลแกน้ำตาล
โดน โดนตาแดงด้วยดูบุหรี่ด้วยเหรอ
อ้าว <unintelligible>
สุดยอด
<laughs>
เฮ้ย ทำไมมันเดินไม่ตรง โอ๊ย ปวดตาว่ะ ตาไม่ โอ๊ย
นะ
เฮ้ย
ใครอะ
เวลา
โอ้โฮ
ไม่โดนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวออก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 
วิ่ง
วายข้างหลังก็มี
วิ่งไปทำไม
วิ่ง ๆ นี่ ๆ เข้าบ้านนี้ไหม มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเปิดอย่าปิดนะอย่าปิดนะเข้าเลยเข้าเลย
เอาเอาเอาเข้ามาเข้ามา
ตั้งหัวเราเราสบายดี
เออปิดไว้ก่อน เดี๋ยวยูเข้า
เราสบายดี วิ่งขวาขวาวิ่งขวา
ขี่หลังได้ไหมคนเจ็บ
วิ่งขวานะ
วิ่ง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 
วิ่ง ๆ ว้าว
วิ่ง
ว้าว
อู้โดน
วิ่ง
ไม่โดน
ตาแดง
วิ่ง วิ่ง
ว้าว
ทำไมมันเยอะเช่นนี้ทำไมมันเยอะ
วิ่ง
โอ้ยโดน
เช่นนี้
อ๋อ
อ่าโดนติด
<chuckles> อะไรกันเนี่ยตรงนี้
โดน
ติดอโล
<chuckles> เดิน
พักก่อน
ไปแล้ว
<chuckles>
ก่อน
นายแบบ
นอนแป๊บ
ทำไมเดินสวนสนามกันอย่างนี้ล่ะ
<chuckles> อุ๊ย ๆ ๆ เข้าท้อง อืม โอ้โฮ
หมอบคาน
ตาแดงไม่หาย
ตาแดงทุกคน
เดินกันเท่เลย <chuckles>
เฮ้ยถ้าผีมาแล้วกูจบเลยนะเนี่ย
<laughs>
ปืนอย่างเดียว
เต็มปืนเลยนะเต็มปืนเลยเพาะไว้ก่อนเลย สิบสามอันเช้าเลยอ่ะโอ้โหดูดิโอ้โหมาเช้า
ล็อก Lockpick บนพื้น เก็บไป อะไรจะ อะไรนะ?
อืม ต้องการดื่มน้ำเปล่า
ลาปาก
เฮ้ย
ขอดื่ม
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีรถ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 
หน่อย ไม่ไม่
อย่าอย่าอย่า
รถ รถขยับรถแป๊บ
อย่า
ขยับรถแป๊บ
อย่ายิงรถก
เอากล่องก่อนเอา
อ๋อ
ู
กล่องก่อนเอากล่องก่อน
รถเป็นไรไหมน่ะ อุ๊ย อ้าว ระเบิดเหรอ?
เออบึ้มเลย
เฮ้ย
ทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
บึ้มเลย
โอ้โฮ แล้วจะกลับไงเนี่ย
จบแล้วได้วิ่งแล้วงานนี้
จบแล้วอนาคิน แล้วกล่องอยู่ไหนเอาออกมายัง?
เอาของออกมาก่อนเอาของมาก่อน
เอาของมาก่อนทุกคน
พันมา
รถพังเหรอ
เราพังแล้ว
รถใช่ใช่รถไฟไหม้แล้วรถไฟไหม้มันยิงรถ
เคลียร์ของเคลียร์ของจากรถ
เราจะระวัง
ไอ้เหี้ยมันมาได้ไงวะ
อุ้ย
ใช่มาได้ไง
ระเบิด
โอ้โหรถกู
รถโทยศ รถโทยศแซ่บ
รถกู
หามาด้วยความ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ต่อไปรถไอ
ยากลำบาก
ไฟไหม้
เกอร์แล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้ไฟไหม้
มันยังไม่ระเบิดนะ
ไหลไปไกลเอ้า
มันระเบิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ?
เฮ้ยสองตัวเชี่ยฮัลโหลเฮ้ยบั๊กเปล่าวะ
หนีก่อน
ขยับกล่องไปขยับกล่องไป
บั๊กปะ
เราต้องปล่อยให้มันไป
เฮ้ยเหลือกล่อง
กล่องกล่องไว้นั่นก่อน
เหลือกล่อง เฮ้ยบั๊กแล้วล่ะเฮ้ยสปอนมาสองตัวเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมัน ไม่มันต้องอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งไม่ใช่อะไร
สองตัวเลย
เออโดน
อืม
ไม่เข้า หุ่นยิงไม่เข้า หุ่นไม่มี damage
โอเค
เขาเนี่ยเร่งแบบว่าสามป่ะ
เออเรียกได้นะ
น่าเป็นสามสามห้าหนึ่งห้า
ไม่เจอ เออเออ
ใครโดนซอมบี้ลุมอยู่
ฉันน่ะ
เรียกได้นะเรียกได้นะ
ได้สี่กระป๋อง
มันเหนื่อยแล้วรู้ไหม
ของเดียวมันจะโดนโดไปหมดแล้ว
สามตัวลูก
จะโดนโดนได้ไง
สามตัว
ผมเพิ่งรี
โอ้ยหน้ากำลังจะเท้า
อุ้ย
ฉันไม่มีแรงวิ่งหนี
ไปแล้วไปแล้ว
มันช่วยแล้วเอ๊ะเพราะเราอยู่ไกลเกินไป
อะไรวะหมอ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 มาแล้ว
ว้ายหมอช่วยด้วย
เอาเดี๋ยวตายหมดแล้วดิ
ช่วยช่วยช่วยพันแผลก่อน
ซีหนึ่ง
เฮ้ยเลือดเหลือสามสอง
อู้น้ำมันพืชเยี่ยมไปเลยต้องการหยิบเลย
ตรงไหนอะ
ตรงนี้นี่ตู้นี้ตู้นี้หยิบใส่มาเลยดูเขาเขียนป้ายนะคุณเวลานี่ดูเขาเขียนป้ายนี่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 
อืมนะหยิบเอาแต่พอดีนะขอรับ
หยิบจะพอควรนะเนี่ยหยิบพอดีนะแล้วเรามาดูของข้างในกัน <laughs> ค่อยๆหายดูคุณเวลาเดี๋ยวค่อยๆหายกดแท็บดูคือไปที่ตู้
ไหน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 
หมดแล้วเนี่ยเอ้ยเก็บมาแล้วก็เลื่อนลงมานี่ของที่เหลือนี่
ไปดิ
โอ้โห
พอดี
ไปเรากูอายเขากูเอามาหมด
<laughs> เอามาหมดเลย
<laughs>
<laughs>
มีหุ่นไม่ใช่เหรอ
ใช่โรงงานใหญ่ไปเลยว่าแต่รูตรงไหนนะอืม
ข้างหลังปะ อุ๊ยปีนไปอีก
โอ้นี่ประตู อ่านี่ไงรู เออฮึมฮึมฮึมจอดอยู่ด้านหลังต้นไม้จะรอดไหมเนาะ <laughs> อย่าบะก็พอใครละอย่าบะเหมือนเมื่อวาน
เอาไกลๆหน่อย
เดินไกลหน่อยเดินไกลหน่อยก็ดี
อืม
เฮ้ย
ฮะเฮ้ยเฮ้ย
ไข่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ารถหาย
ฉันตกแบบ
เอ้า
เอ้า
ฉันตกแบบ
เอ้า ตกได้ไงวะไม่ได้ขับ
ไปทันรถ
ตกแบบ
ไปทันรถ
เอ้า
อืม อะไรกันนี่
อะไรวะเนี่ย
ฉันตกแบบ
อาถางจะชัดเลย
แล้วมันยิงใครนั่น
ไม่ใช่พวกเรา